จ้า ติบข้าวน้อยคือเก่าจ้า จ้าพี่น้อง จ้าเลี้ยวละจ้าข้างนึง เดี๋ยวข้างนี้จ้าพี่น้อง จ้า เดี๋ยว สิมาใส่ตีนติบข้าวจ้าพี่น้อง ใส่กันพอดีเลยจ้ะฝาสองฝาใส่กันจ้ะ เอาของเก่ามาใส่ใหม่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่จ้ะอันนี้ก็ตีนมันจ้ะพี่น้อง จ้ะใส่ลงไปเลยจ้า จะหมุนหูมันใส่ นี่จ้ะใส่ได้บ่เนาะหูหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ สายใส่พี่น้องมาเลย จ้ะ ขาดเขาก็นำมาใส่ใหม่ หมักเลยจ้ะ ใส่สายดอกจ้ะ ถ้าบ่มักก็บ่ใส่ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่พี่น้องเดี๋ยวสิ สิมาใส่ตีนติบข้าวจ้ะพี่น้อง ใส่กันพอดีเลยจ้ะฝาสองฝาใส่กันจ้ะ จ้ะ แง่ลงหูเก่านี่ละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ นี่จ้ะ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ เอา ของเก่านำมาใส่ใหม่จ้ะ นี่จ้ะ หมักเลยจ้ะ จ้ะใส่หูอีกข้างหนึ่งจ้ะพี่น้องแล้วล่ะ เอา ของเก่านำมาใส่ใหม่จ้ะ จ้ะ จ้า ติบข้าวน้อยคือเก่าจ้ะ จ้ะ ขาดเขาก็นำมาใส่ใหม่ ใส่ได้บ่ เจาะหูก็เจาะหน่อยๆนึง บ่ดีก็สร้างหัวมันพอได้ใส่จ้ะพี่น้อง จ้า ติบข้าวน้อยคือเก่าจ้ะ สิมาใส่ตีนติบข้าวจ้ะพี่น้อง ใส่กันพอดีเลยจ้ะฝาสองฝาใส่กันจ้ะ สิมาใส่ตีนติบข้าวจ้ะพี่น้อง ใส่กันพอดีเลยจ้ะฝาสองฝาใส่กันจ้ะ ใส่ยากจังหน่อยจ้ะพี่น้อง จ้ะใส่หูอีกข้างหนึ่งจ้ะพี่น้อง ใส่ยากจังหน่อยจ้ะพี่น้อง มัดลงไปเลยจ้ะ เสียดายสิเอาทิ้งก็ได้จ้ะพี่น้อง ตีนก็แกะออกมาจากอันเก่ามันนั่นละ งามบ่จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เอา ของเก่านำมาใส่ใหม่จ้ะ จ้ะ มัดทิ้งเลยจ้ะ มัดขังนี่จ้ะพี่น้องเลย มัดเลยจ้ะ ก็ได้จ้ะพี่น้อง เอามาสอนใส่ไม้จ้ะ มัดหลายๆจังบ่หลุด บ่ดีก็สร้างหัวมันพอได้ใส่จ้ะพี่น้อง เอา ของเก่านำมาใส่ใหม่จ้ะ นี่จ้ะ หมักเลยจ้ะ หมักลงไปเลยจ้ะ เสียดายสิเอาทิ้งก็ได้จ้ะพี่น้อง ตีนก็แกะออกมาจากอันเก่ามันนั่นละ ส่วนเกินจ้ะพี่น้อง บ่งามก็ตามมันจ้ะพี่น้องพอได้ใส่นี่จ้ะแล้วล่ะนี่ แล้วล่ะ ใส่ไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง มันพังไปแล้วจ้ะเลยเอาฝามันมาเฮ็ดจ้ะพี่น้องอันนี้ก็ตีนติบข้าวจ้ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้ จ้ะ แล้วล่ะพี่น้อง มัดเลยจ้ะ ก็ใส่ได้คือเก่า บ่ดีก็สร้างหัวมันพอได้ใส่จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิมาซ่อมกระติบข้าวจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นฝาทั้งสองฝาจ้ะพี่น้องอันเก่ามัน โตสิใส่ตีนจ้ะพี่น้อง ฟางจ้ะพี่น้อง คนเบิ่งไปสักก่อนได้จ้ะพี่น้อง หมักเลยจ้ะ สิใส่ตีนจ้ะพี่น้อง ฟางจ้ะพี่น้อง ใส่ไว้สักก่อนจ้ะพี่น้อง หมักเลยจ้ะ มันหูมันน้อย อ้าว นี่จ้ะใส่หูอีกข้างหนึ่งจ้ะพี่น้องหาแนวยัดกันพี่น้อง เดี๋ยวสิ สิมาใส่ตีนติบข้าวจ้ะพี่น้อง ใส่กันพอดีเลยจ้ะฝาสองฝาใส่กันจ้ะ ใส่ยากจังหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง จ้ะเลี้ยวละจ้ะข้างนึง แล้วข้างนี้จ้ะพี่น้อง จ้ะ ใส่ได้เด้อ เจาะหูกับเจาะหน่อยๆนึง ยัดใส่อันนั้นหูมันนี่ละจ้ะ ยัดลงไปโลด สายใส่พี่น้องเลย